วันนี้ทำอาหาร canteen อีกแล้วทุกคน วันนี้จะทำเมนู Leberkäse แล้วก็ทำแกงเหลืองผักนะ Leberkäse ก็คือเป็นอาหารพื้นเมืองของเยอรมันนะคะ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีคนกินดอกเฮ็ดอาหารเยอรมันแต่คนเยอรมันบ่กิน มันก็สิกินอาหารไทยนี่แหละ แล้วก็เวลาทำอาหาร canteen เนี่ยนะ อาหารพนักงานเนี่ย ก็จะต้องทำทั้งมีเนื้อสัตว์แล้วก็แบบไม่มีเนื้อสัตว์แบบ vegetarian แบบวีแกนอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำพนักงานก็จะ complain คนกินวีแกนเยอะนะที่เยอรมันนะแต่ว่าเวลาทำผัดกะเพราไก่ขายดีมากหมดเร็วมากวีแกนแต่กินไก่ได้อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ทำแกงเหลืองผัก แล้วก็ทำ tomato sauce ไว้ทำพาสต้าพรุ่งนี้ทำอาหารก็ต้องหลากหลายด้วยนะ ทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารฝรั่ง อาหารอิตาเลียนอะไรอย่างนี้ป้าหน่ะก็ complain อยู่ว่าสันนี่ก็เป็น Leberkäse อบอยู่ ก็หุงข้าวสี่ถาดสี่ถาดนี่ก็บ่พอได้นี่ปานนั้นว่ากิน bread แต่หุงข้าวทีไรไม่พอทุกทีเลย งงมากแม่ หน้าตา Leberkäse ตอนอบสุกแล้วนะ อันนี้คือสุกแล้วเดี๋ยวก็ต้องหั่นอีก หน้าตาอาหารของเราในวันนี้ Leberkäse ก็ต้องกินกับ potato salad ร้านพ่นเปิดได้แต่คนมาแล้ว งงมากแม่ แล้วก็มีข้าวสวยกับแกง แล้วก็มีซุปด้วยนะ อันนี้พี่ก็ทำ bolognese sauce เตรียมไว้พรุ่งนี้ นี่ก็เป็นเมนูดินเนอร์ของวันนี้นะคะ อันนี้เป็นผัดไก่งวง แล้วก็มีผัดเส้น เป็น steam ผักนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ ก็คือข้าวสวยนะจ๊ะ